สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวข้าวกล่องร้านแอนชัยเมี่ยงปลาเผา แยกสุขสมานครับกะเพราปลาทับทิม ผมทำกับข้าวมาก็เยอะนะ แต่กะเพราปลาทับทิมเนี่ยผมว่าอร่อย ร้านนี้เขาทำอร่อยเลย พอดีพี่ปริวัติเขาโดนบอลเยอะไงเลยเลี้ยงข้าว ขอบคุณพี่มากเขามากนะ ขอบคุณมากเลยนะพี่ เดี๋ยวดูข้าวกันครับ เขาสั่งมาให้ นี่เขาห่อมาอย่างดีนะฮะ จะมีพริกน้ำปลาแล้วก็แตงกวาโหข้าวนี่โคตรอิ่มอะกล่องเท่าไหร่นะพี่
เจ็ดสิบบาท
กล่องละเจ็ดสิบบาทดูครับ คือแต่ว่าอิ่มนะ เยอะให้มาเยอะ ดูเลอะผมจับเนี่ยหนักมือมากเลย เรามาดูกะเพราปลากัน เดี๋ยวผมเอาข้าวใส่นะ มาดูกะเพราปลา พี่เขาเคยเลี้ยงผมครั้งหนึ่งแล้วล่ะ คือเอาผมว่ามันอร่อยดีอะ เดี๋ยวข้าวก่อนนะฮะโหเยอะมากเลยข้าวนะครับให้ดูชัดๆนี่ครับ ปลาทับทิมนะฮะเขาคล้ายๆเอาเนื้อปลาไปต้มนะ ผมว่าที่ผมเดานะ เอาเนื้อปลาไปต้ม แล้วก็แกะเนื้อปลามาผัดกะเพรานะครับ เดี๋ยวผมจะดูฮะเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ดูนะ อร่อยมากครับ แต่เขาจะผัดออกหวานๆหน่อยนะ ร้านนี้ เนี่ยครับ จะเป็นลักษณะเนี้ยครับ เดี๋ยวผมเอาไฟส่องชัดๆให้เห็น เนี่ยครับผม เห็นไหมกะเพราปลาเนี่ยครับ เนื้อปลาทับทิมแน่นอนครับ แต่ผมกินที่แรกๆก็คล้ายๆเนื้อปลาช่อนเหมือนกันนะ เขาทำมาดีนะครับเนี่ย ถูกใจมากเลย โอเคครับ แยกสุขสมานสนามบินมีกับข้าวอาหารอร่อยเยอะแยะมากมาย เชิญมากินกันได้เลยนะครับ ถ้าผ่านไปผ่านมาก็แถวเนี้ยอาหารอร่อยเยอะลาดกระบังอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจบรีวิวกะเพราปลาทับทิมไม่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ